ทุ่งนากว้างใหญ่แนวไพรภูพาน เที่ยวด่านสาวคอยล่องลอยน้ำกำ
ทำพระเวทงามตา บูชาพระธาตุสีคุณ
ถิ่นคนใจบุญ มองนี่เด้ออำเภอนาแก ถิ่นคนมีบุญกบินบุรีศรีเมืองนา
อำเภอนาแกตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดนครพนมมีพื้นที่ทั้งหมด 660 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 143 หมู่บ้าน ประชากร 76,529 คน เทศบาลตำบล 2 แห่งองค์การบริหารส่วนตำบล 11 แห่ง โรงพยาบาลขนาด 60 เตียง 1 แห่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ 1 แห่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 19 แห่ง
ภายใต้การบริหารและการขับเคลื่อนระบบสุขภาพ โดยนายโกเมนชาลี นายอำเภอนาแก นายแพทย์ไอศวรรณรักชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาแก นายสุขสันต์สินธาสาธารณสุขอำเภอนาแก
ผลการประเมินการพัฒนาสถานบริการสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขตามนโยบาย EMS ปีงบประมาณ 2567 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผ่านเกณฑ์การประเมินขั้นพื้นฐาน The Must จำนวน 19 แห่ง ด้านสิ่งแวดล้อมดี Environment มีการจัดให้สถานบริการมีภูมิทัศน์ภายนอกสวยงามมีการจัดการสิ่งแวดล้อมทั่วไปสวยงามสะอาดและปลอดภัยโดยมีพื้นที่สีเขียวมีพื้นที่ภายในสวยงามสะอาดและปลอดภัยผู้รับบริการมีที่นั่งรอรับบริการเพียงพอจัดบริการห้องน้ำส้วมมาตรฐานสะอาดเพียงพอและปลอดภัยมีการคัดกรองโรคติดเชื้อทางเดินหายใจของคนไข้และญาติมีการจัดการแสงเสียงและกลิ่นไม่ส่งผลกระทบต่อผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่มีการลดการใช้พลังงานในกระบวนการทำงานการนำพลังงานสะอาดมาใช้แทนพลังงานปกติและมีแผนการติดตั้งโซลาร์รูฟในสถานบริการทุกแห่ง
ด้านความทันสมัย Modernization มีระบบบริหารจัดการเทคโนโลยีในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ การนัดหมายผู้ป่วย โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีจัดบริการส่งต่อ ส่งกลับและนัดหมายอย่างเป็นรูปธรรม มีการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อช่วยในการเชื่อมต่อและจัดการระบบฐานข้อมูล และมีระบบ telemedicine การแพทย์ทางไกลเป็นการให้คำปรึกษาคำแนะนำและบริการทางการรักษาพยาบาลระหว่างแพทย์ถึงผู้ป่วยผ่านวิธีการวิดีโอคอลทำให้แม้ในชนบทห่างไกลประชาชนก็สามารถจะได้รับบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ และเป็นการลดความจำเป็นในการเดินทางไปโรงพยาบาลของผู้ป่วย
ด้านบริการด้วยหัวใจ Smart Service สถานบริการมีการให้บริการด้วยหัวใจผู้รับบริการมีความพึงพอใจ80%โดยสถานบริการมีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการเพื่อนำไปวิเคราะห์สู่การปรับปรุงถอดบทเรียนแบบเป็นรูปธรรม
โอ้หนอขอวันทาไหว้ศาลหลักเมืองดาวเรืองธูปเทียนบูชาให้ชีวาโชคดีมีชัย เจ้าพระคุณเอ๋ย
โอเดน้องสิพาอายไปเลาะเที่ยว เกี่ยวแขนซ้ายพาไปเลาะเบิงได้ ไปเบิงวิธีท้องถิ่น